ตื่นมากับบรรยากาศยังลมหนาวคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้น สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องจ๋า สวัสดีตอนเช้าๆ สิย่างออกฮ้านแสงพี่น้อง เมื่อวานนี้เขาเจ้ามาเกรดทางพี่น้องนะ แปลงทางใหม่ รถเกรด เขาเจ้าบ่ได้ถมดอก สาวแสงกำลังเปิดร้าน นี่เขาเจ้าแปลงทางใหม่ เขาเจ้าใช้รถเกรดเอา บ่ได้ถมพี่น้อง ไงกุ้มๆ เนี่ย เกรดหน้าทางใหม่แล้ว เมื่อวาน เขาเจ้าเฮ็ดลงมาแต่ปากช่องพู้นแหละพี่น้อง แต่ว่าเกรดนะมันต่ำลงกว่าเก่าเด้ มันบ่ได้สูงคือเฮาถมเด้ มันแล้วก็มุ่นคือเก่าพี่น้อง แต่เมื่อวานนี้รถเขาเจ้าลงมาเกรดแล้ว มื้อนี้เขาเจ้าก็น่าสิเกรดอีกอยู่ เพราะว่ามันบ่ทันแล้ว เขาเจ้าฮ้องก็เกรดฮอด บ่ทันฮอดโรงงานน้ำซ้ำ นี่ เขาเจ้าเกรดลงมาแต่ทางปากช่องพี่น้อง แต่ว่าหว่างกลางนี่ต่ำเด้ มันก็เป็นขุมง่ายคือเก่า คันเฮาเกรดแล้วเฮาถมมันก็นานมุ่นเด้พี่น้อง อันนี้แต่ว่าเขาเจ้าเกรดก็เกรดแต่หน้าเทิงกับตะคองซื่อๆ แค่ถมขุมซื่อๆนะพี่น้อง แบบว่าเกรดบ่อนใดมีหลุม โอ้ย ลมมาเย็นเด้พี่น้อง อันนี้บรรยากาศยังครึ้มอยู่พี่น้อง ครึ้มลมบ่คือจั่งใด ท้องฟ้าแจ้งจ่างป่าง แต่ว่าทางตะเว็นขึ้นเพิ่นว่า เป็นเมฆครึ้มรัดไว้ แต่ว่ามีลมยามมื้อเช้าพี่น้อง เมื่อวานนี้เห็นเขาเจ้าลงมาเกรดทางแล้ว มื้อนี้ก็เลย อันนั้น ออกมาเบิ่งพี่น้อง แล้วก็เลยมาฮ้านแสงเบิ่ง เลยมาฮ้านแสง นางกำลังเปิดร้านตอนเช้าๆพี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ทันแล้วดอก มื้อนี้เขาเจ้าก็น่าสิลงมาลำอีก วันนี้เป็นวันศุกร์พี่น้อง เป็นวันที่ 1 วันนี้เป็นหวยไทยนะทุกคน ผู้ใดมีเลขก็เม้นบอกนะพี่น้องเอ้ย จักสิซื้อเลขอิหยัง คิดบ่ออก สิให้สาวแสงนี่มาบอก สบายดีไหมคะ ทำไมหน้าบูดจัง ผิดกับผู้บ่าวบ่ บ่ผิดกับบ่าวด้วงบ่
ผิดกับเจ้า
เป็นหยังคือผิดกับข่อย
เจ้าหาเรื่อง
หาเรื่องอีหยังอีกแล้ว
หาเรื่องให้ข่อย
เพิ่นผิดกับผู้บ่าวเพิ่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นก็เลยอยากให้บ่าวแป๊บมาใส่ร้าย ว่าบ่าวแป๊บเป็นตัวต้นเหตุพี่น้อง สาวแสงมันธรรมดาเด้อ
นั่นแหละ
นางเอาขนมมาใหม่อีกแล้วพี่น้อง เด็กน้อยกายโรงเรียนแล้ว
ไปบ่เดี๋ยว
แม่นบ่ เขาคือไปแต่เช้าแท้วะ เด็กน้อยลงเรียนหมดแล้ว
เบิดแล้ว ไปเบิดแล้ว เหลือแต่น้องทำ
น้องทำบ่เคยแวะดอก
ยามมื้อเช้าน่ะบ่แวะมาจังเลย
สาวแสงเปิดร้านทำความสะอาดร้านทุกคน ตื่นมากะท้องฟ้าก็บ่เป็นใจโลด ครึ้มพี่น้องเอ้ย ครึ้มแต่เช้า แต่ว่าฝนสิตกบ่จักเนาะ ครึ้มแนวนี้ บ่แน่พี่น้อง
ก็ได้ยินไผบอกพายุเข้า
ดอกไม้ก็เหี่ยนหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่งกินมัน อ๋อ เราเห็นสาหร่าย สาวแสงเอาขนมมาใหม่แล้วพี่น้อง เอามานำเบิดเลย ขายดี ขายดีอยู่ช่วงนี้
น้ำน่ะบ่ปานใด
น้ำน่ะบ่ได้สู้ขายพี่น้อง แต่ว่าขนมน่ะได้ขาย ได้ขายเรื่อยๆอยู่ เพราะว่าน้ำมันอากาศมันบ่อันนั้นพี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อน มันมีแต่ลม สวยมากก็แดดอยู่พี่น้อง หากแต่ว่าลมอยากหลายกว่า ตื่นมายามเช้ามันก็เป็นอากาศเย็นสิหนาวๆเด้
เงียบอยู่ยามมื้อเช้า สวยมาแล้วจัง
แม่น นี่ก็เริ่มลมมาแล้ว มื้อนี้เขาเจ้าน่าสิลงมาเกตทางอยู่จ้ะเนาะ เขาเจ้าว่าบ่ทันแล้ว พอแต่ว่าได้เฮ็ดทางบ่มีขุมแน่ก็พุ้น ได้ยินเสียงรถบ่พี่น้อง แล่นบ่ได้ค่อยเลย แต่ว่าเขาเจ้าเกตแล้วเบิดนี่ก็บ่มีขุม เขาเจ้าซ้ำสิเหยียบ
แล่นลอย
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้ใช้รถถมนี่พี่น้อง เกตเอาปีนี้ เกตบ่ถมมันก็หมุ่นคือเก่าเนาะแสง มันอันนั้นเกตแต่หน้าเทิงมันซื่อๆ คันเฮาถมยังว่ามันคูนขึ้นพี่น้อง ทางมันก็บ่ต่ำ เวลายามฝนมาน้ำมันมีตะคอง มันก็ไหลตามตะคอง มันก็บ่อั้งหนทาง
อันนี้แปะลง
อันนี้เกตมันแปะลงพี่น้อง แต่บ่ฮู้นำเขาเจ้า จักเขาเจ้าเก็บเฮือนเท่าใด แต่ละปีนะในบ้านนะพี่น้อง เวลาสิเฮ็ดทางเฮ็ดหยังคือกัน เขาเจ้าสิเก็บเฮือนเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น แต่ละเฮือน เฮือนใดมีรถใหญ่เขาเจ้าก็เก็บหลาย
1,000 บาท
เฮือนใดมีแต่รถน้อย รถจักร รถไถก็ เขาเจ้าก็
500 บาท
เก็บ 500 เฮือนหลังใดมีรถใหญ่ก็เก็บ 1,000 พี่น้อง แต่ว่าเขาเจ้าเก็บคู่ปี ยามบุญคือกัน สิเฮ็ดบุญบ้านบุญหยังก็ต้องได้เก็บเงิน เก็บแต่ละรอบบ่ได้เก็บน้อยๆเด้พี่น้อง หลักพัน หลัก 500 500 ขึ้นไปแหม 500 หาพันพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้กายนี่ดอก ลางเทื่อก็คันเป็นงานบ่ใหญ่ก็ 300 จั่งซี้ 500 1,000 ประมาณนี้บ้านเฮาพี่น้อง แต่ว่าการเฮ็ดทางกับเฮ็ดบุญนี่เขาเจ้าเก็บซุปี
เงิน
ป๊าด คือซิ่งแท้
หมูไปป่า
เด็กน้อยไปโรงเรียนพี่น้อง
บักจ่อยยังบ่ได้สนโลก
น้องทำนั้นยังบ่ได้เข้ามาอยู่นะ ยังบ่ได้เห็นไปอยู่
8 โมงเพิ่นจะเสด็จอะไรนะ
แต่ว่าหมู่เพิ่นน่ะ 7 โมงเขาเจ้าไปเบิดแล้ว
ไปแล้ว
น้องทำนี่
8 โมง
8 โมงพู้นแหละ จนนายครูมาอยากสอนพู้นจั่งไป ก็ดีเด้ แบบน้องทำนี่ก็จักสิฟ้าวไปหยัง อยู่ในเฮือนซะก่อนดีกว่า แต่ว่าเด็กน้อยบางคนเขาเจ้าก็ฟ้าวไปเล่น แต่ว่าคนใดที่บ่มักเล่น คนใดที่มักเล่นอยู่เฮือนก็เขาเจ้าก็บ่ฟ้าวไป
นี่จะลองทำเปรียวเลย
แต่คราวบ่าวแป๊บเข้าโรงเรียนคือกันพี่น้อง คือเข้าโรงเรียน 8 โมงนี่พู้นแหละ 7 โมง 50 จั่งได้ไป เพราะว่าขี่รถจักรลงคราวเดียวเด้ ลงไปก็พอดีเข้าโลดนะพี่น้อง บ่มักไปนั่งถ่าเฮิง บ่มักไปนั่งเล่นเยาะๆแยะๆ คันมีเวียกเฮ็ดอยู่เฮือนก็คือเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนแล้วจั่งค่อยลง แต่ว่าคุมื้อนี้มันยุคสมัยใหม่แล้วพี่น้อง การไปโรงร่ำโรงเรียนก็บ่มีการขี่รถถีบแล้ว มีแต่รถไฟฟ้าโลดคุมื้อนี้ สำบาย ลมส่ำใดก็บิดไปโลด แต่คราวเฮาเข้านี่ โอ้ย
ย่าง
ย่างน่ะบ่ว่าดอก ถีบรถถีบสู้ลมนี่ติมันเมื่อย
ข่อยนี่ย่าง
ลมพัดแฮงซะพี่น้อง มันถืกฤดูหนาวในช่วงยามหนาวนี่มันลมตลอด ขี่รถไปขี่รถบืนโนน เพื่อสิขึ้นมาฮอดบ้าน จากบ้านเฮาลงหาโรงเรียน แต่นาไฮปังขึ้นมาบ้านเฮานี่ก็บ่แม่น 100 กว่าหลักพู้น ประมาณนี้แหละพี่น้อง 100 กว่าโล สวยแล้ว เขาเจ้ากำลังไปโรงเรียนพี่น้อง แต่ว่าเด็กกลุ่มหนึ่งก็กลายลงไปแล้ว
ไปแล้ว
โตหาหยังมีเงินฮะ ฮะ คือแหงนอยู่บ่ฮะ
ขอแนวกินแน่ ใส่สุดดีไปโรงเรียนบ่นี่ฮะ
เปิดแต่เช้าก็ได้ขายอยู่พี่น้อง
อันนี้เอาอยู่บ่ อันนี้บ่แข็ง บ่กินละ บ่ได้ว่าแต่ลูกอันแม่กัน ข่อยก็ยังมักเลย เอาละ เบิดมื้อเลย
ลูกค้าเข้าตลอดพี่น้อง เปิดแต่เช้าก็ไคแน่อยู่ ได้ขายพวกนักเรียน
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้ว เปิดโปรแล้วค่ะ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายพี่น้อง มื้ออื่นก็วันเสาร์เด็กๆก็หยุดแล้ว มื้อนี้วันที่ 1 พันยังแสงบอกเลขนี่ติ มันวันมิดจิลี วันนี้เราก็จะเดินทางไปไกลเติบพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้อยู่บ้านได้ 2 มื้อ โอ้ย
บอกว่าอย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ดทางนั่น
ข้อยไปถ่ายบ่ทันพี่น้อง ป๊าด โคตรซิ่งเลยรถเก๋งคันนี้ ยังโพดแน่อยู่
แล้วนี่แหละคันเฮ็ดแน่เลยก็ได้
ป๊าด เร่งไวอีหลี
ทางดำบ่ว่าได้
เออ รถต่ำๆซะ
หุ่น
รถเก๋งน้อยๆพี่น้อง โคตรเร่งไวเลยมื้อนี้ มันบ่มีขุมเด้ เขาเจ้าเกรดทางใหม่ เบิกหน้าทางใหม่ มื้อนี้เขาเจ้าก็น่าสิลงมาเฮ็ดอีก บ่ทันฮอดโรงงานน้ำซ้ำ เขาเฮ็ดลงมื้อวาน
เอาเกรดคำนี้นะ
ยัง เขาเจ้ายังสิลำตะคองอีกอยู่ ทันแล้วดอกนี่ เขาเจ้าแค่เกรดหน้าเทิงมันซื่อๆ แต่ว่าทางขึ้นไป แต่บ้านเฮาขึ้นไปหาปากช่องนี่ เขาเจ้าแล้วเบิดแล้วพี่น้อง เพราะว่ามื้อวานนี่ก็ขึ้นปากช่องอยู่
เขาก็ลงมาฮอดไสนี่
มันก็ฮอดบ้านเฮานี่แหละ เขาก็น่าสิเฮ็ดฮอดแต่สามแยกบ่
มีคนอันนั้นก็ไปต่ออีกบ่
บ่นะ เขาว่า เขาย้านอัน พวกอันนั้นบอกลงมา เจ้าเมืองบอกลงมาเฮ็ดนะ เขาซั่นเขาก็ประกาศให้เก็บเงินแหละ ว่าสิมีรถเกรดลงมาเฮ็ด แต่ว่าอันนี้บ่ได้มีไผฮู้เลยบ่จัก เขาย้านเป็นเงินของเจ้าเมืองพุ้นพี่น้อง สั่งลงมาเฮ็ด
ปีละเทื่อ
แม่น เขาเจ้า ถ้าเป็นพวกรถเกรด รถของแขวงของเมืองเนี่ย เขาเจ้าสิลงมาเนี่ย เขาเจ้าสิลงมาอันนั้น ลงมาเกรดเองเขาพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาสิเฮ็ดทางเฉพาะแต่ในบ้านเฮานี่ เฮาต้องเก็บเงินจ้างเด้ จ้างเอาพวกรถจกแล้วก็รถดินรถดำเนาะ เขาเจ้าสิมาจกเอาดินมาถมให้ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าบ่ทันได้เก็บเด้เนาะ เขาเจ้าบ่ทันได้เก็บเงินพี่น้อง สงสัยอันนั้นสั่งลงมา ย้านเจ้าเมืองเจ้าแขวงสั่งลงมาพี่น้อง เขาเจ้าจะลงมาเกรด เขาเจ้าสิเฮ็ดปีละเทื่อทางบ้านเฮานะพี่น้อง ปีละครั้ง เฮ็ดนี่กะพู้นแหละ แล้วปีหน้าลงมาพู้นแหละ แล้วข้าวแล้วน้ำเขาเจ้าเฮ็ดมาอีก วันนี้เราจะเดินทางลงเมืองท่าปางทองพี่น้อง หนีปาสาวแสง 2 มื้อ แต่ว่าไกลมากเลยทุกคน พี่น้องจื่อได้บ่คลิปที่เฮาไปแต่กี้พู้นแหละ แต่พร้อมกับอำมาลา ตั้งแต่ลงไปแต่ยามนาแต่พู้น บ้านอีหยังวะ ชื่อบ้านบาก บ้านบากคุ้มคำเลยเนาะ แม่นแล้ว โคตรไกลเลยพี่น้อง ส่ำบ่ว่าขึ้นสวรรค์ น่าสิราวๆนี่แหละ เกือบส่ำพี่น้อง แต่ว่าวันนี้เราจะลงกับสาววัน แต่ก็สวยพู้นแหละพี่น้อง บ่ทันได้ลงดอกตอนนี้
อยากไปกับเฮาเลย
ป๊าดโธ่ ขี่รถ เราจะเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์ รถส่วนตัว ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิมีอีหยังแหน่ กว่าสิลงไปฮอด แต่ว่าลงไปหน้านี่นะ บ่ได้มีอีหยังค่อยได้หาดอกพี่น้อง คันลงเป็นช่วงหน้าฝน ช่วงเห็ดออกนะ เฮาได้ทั้งเห็ดได้ทั้งหน่อไม้ ได้ทั้งจิหล่อพร้อม แต่ว่าช่วงนี้บ่น่าสิบ่ได้ เบิดยามแล้ว โอ้ สองพระเอกกำลังไปโรงเรียน
มาจ่ายเงินเฮ้ย
จ่ายเงินค่าหยัง
เอาอันนี้เด้ อันนี้
พากันได้อยู่บ่เงินไปโรงเรียนน่ะ
เอานี่ เอาคืนไป
บ่ พากันได้อยู่บ่เงินไปโรงเรียนน่ะ
มาหน่อยแป๊บนึงไว้
สมองคอนไซกำลังไปโรงเรียนพี่น้อง
เฮ้ย พระเอก
สองหนุ่ม อะไรพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ขอให้เฮงๆ หมานๆ ทุกคน วันนี้วันรวยนะทุกคน วันที่ 1 แล้ว หวยออก แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิซื้อเลขหยังดอกพี่น้อง
เลขไก่
ไผมีก็เม้นบอกแหน่
เมื่อวานนี้ไก่ไปเฮือนใหม่
ไก่ไปเฮือนใหม่ ไปสิออกไก่ มันก็ไปอยู่แล้ว แล้วของเปิดประตูให้เนาะ <laughs> อยู่ในสวนเว้า มันมีไก่ แต่ว่าหลายคนก็ถามบ้านเลขที่ บ้านบ่มีเนาะพี่น้อง แต่มันบ่ทันได้ดอกพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ ขึ้นใหม่ก็บ่ทันได้ เขาเจ้าบ่ทันได้ลงมาเฮ็ดให้
แต่อันเฮือนเก่านั่นเลยเนาะ
ก็ต้องเฮือนหลังใดเป็นเฮือนหลักมาแต่ต้น ตั้งแต่คราวตะกี้ก็
ใส่อันหนึ่ง
เขาเจ้าก็ใส่มาแต่หั้นเลย อะไรพี่น้อง เว้าหลายอย่าห่าง สิได้ขออนุญาตลา ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเบิ่งโฆษณานำแหน่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำ ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ก็สิเดินทางลงพู้นแหละ พ้อกันอยู่พุ้น สิเป็นจั่งใดไปเบิ่งนำกันพี่น้อง